ทักทายสบายดีทุกคนวันนี้ค่อยกับเาาชอนเพื่อนกะจะไปเอาหมูอยู่ห้ไหเอยเพิ่นคือ พเพิ่นซื้อไว้น้ำเอ้เพิ่นชักโตสาโตหมูสามโตหมูน้อยนะข้าวกะเลยไปเอามาเล้งมานี่มาเล้งไว้อยู่หน้าเขานี่หน้าข้าวเช้ายังนไม่ทันกินเพิ่นก็กินข้าวไปนน้ำทางข้าวกะข้าวเหนียวเลาวต้มเอาอต้มข้าวเหนียวมีแม่ในข้าวเจา้าเดิพี่น้องเลยก <ๆ S 1> ินรถเขาก็จอดอยู่เนา,เานะพู้คือเขามาแวะหน้าก่อนนะปะไปติดตามทับชมน้ำเดียวอ่ะก็เลยสิรัสุก น่ะฮานอยนั่งเออเล็กน้อยขึ้นมึงย้ายได้ก็ูเห็นไป นี่กำลังจะแวะเฮ้าทางไห้เออสอนคนหน่อทางอ่านเดียะนี่น้อยนึงเนก็พ้อนเป็นน้องลายน้องเลิศ นี่ก็ได้เ้าฮอทเทกเจ้าของคนมาก,กนแล้วพี่น้องเออเขาขี่ไทยเขาเองเนาะเอารถไทเขาใหมา่ เฮากะได้มาฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวเาจะพาไปเบิ่งก่อนเป็ดใกล้เพิ่กลายพุงเป็ดตัวนี้เลยือร้อยกระดังไฟลยอดีนะเป็ดเลยเจ้าหาก็มาฮอดฮอดบอกเ้าพนักทางกีเขาทางเข่าทางเขากร่งไฟ อันนี้เ่คเดอ้นนองตอนนี้เจ้าของพ่นจะพาไปบ่งหมูคือเอ้ยของพุ่นนี้ผูนี้คือเอ้ยเอ้ยของพุ่นี้พี่น้องเอ้ย

เออน่ะเออเอตีนางกับเอามีดบดวนตัวนี้ชอบมาก็ชอบมัมันห้มนะนะมันก็สอบก่นเด้อเราจะจับเรกะสอบน ยันแต่มันตายฉันลาหาเจอเนี่ย่น่าหมูเก่าเลยนี่นั่นในขาหมูเอาอกกระเซ่อเซ้อชอบโตพน้องเลยะโตเพาสาะว่อเอาสามโตไมือเก้าอกระดิบะใส้กระโชคแล้วก right? ็หาขายตัวหมูนี่เคยเป็นไหมขาหมูถ้าตัวหาซิปเดี๋ยนี้มาได้ตัวนึงหาซิปมาได้ไม่มีห้ามเกินะ ก็เลย่าก็เลยแบ่งแบ่งเอามือก่อนมันยังน้อยอยู่ตัวเมล่างสิเดียวตัวดำมะ้น้อยก็มุ่งตัวดำน่โบบเล่น้อยงนตัวนั้นจับดีๆได้นมบขึ้าข้น้มนา mặt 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 nè mặt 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 ปืนบางกดมาดูแม่แม่ทำบ้าตัวมูต่เป็นอีนก่นย่เลยจับตัวนั่นได้ึ้นมาูบเฮ้ยเออเออลองลองจับที่แลกหมอนี่ที่ตัวนี้จับจับ น่ะตัวที่สามตอนจะมีว่าจะได้ว่าจะได้ตัวตัวหนึ่งตัวแม่ชองสุดท้ายหมูนี่เป็นตัวแม่ทั้งหมดเราก็เลยเอาตัวแม่หูกหกตัวแม่เบิร์ตหนาะมาเชือกมากท้ายของพิษใหม่เอาท้ายพิษใหม่เอ้าเชิญนี่ได้มาแล้วไม่ขาหมูนี่ท้าย่งเลยท้ายสา สามตัวเพิ่นซื้อเอาเพิ่นซื้อน้ำเอ้ยเพิ่นซื้อตัวเถอะเลโตัวละพันตัวละพันบาทตัวละพันบาทแต่ข้าวเป็นแม่ข้าวบุหอดอกตัวละพันแล้วเช่นหลังจากที่จับหมูแล้วเอาหมูขึ้นรถแล้วแล้วก็ชาวชอนเพิ่นจะไปหาแตงอยู่ไฮเอ้ยเพิ่นไปติดตามไปเบื้องน้ำเดียวว่ามีแตงอยู่บ่หล้าหลานก็พาไปเพิ่นถือซ้อไปข้างแน่ด้ยพี่น้องเอ้ย ทางเข้าหายก็ต้องไต่ขั้วข้ามห้พี่น้องเลยนะความฝายอยู่ล้มนี่ก็เป็นฝายฝายเดไฮกันตัวนี้ละไฮกันลานๆเพื่อนพาไปหาสองหน่วยบวมได้ไหมเออมันรุดแล้วมันรุดได้วป่ะไปใช้นี่มาแล้วเาก็เอาไปไว้หน้าแตงกินชุดเสมอเน่ขอนทับ อนทับก็ยังมีบีเนาะเอาไม่ได้มีชกมีชกบัเอาเอาแต่ต้องมีชุกไปเือได้อีกกชุอันนี้กรมสรีกพี่ยังม่ทันแก้พี่น้องเลยหาก็เป็นเอนชไมล่สรีไปเลยมักรีอรยู่นกกเดียวกกเดียวกลมสรีเดกกกเดียวกกเดียวแบ่งออกเป็น สองสามสี่หกหกพักเก็เคยเห็นาสีแดงโอ้แตงโแก่บ่จุบลุลเอาใ่นีใือโนร่บื่อโดบือโดนะเอาเอาเป็นแนนี่ส คัโโ the te ่้าางับม่งเนาคแล้วเนาะแ่งอันแ่งเลงยบเจอฮี่กินซ้ำไปตอนนี้ก็พอดีอ้อแล้วพี่น้องเอ้ยน่ะฮะเดี๋ยวเขาเบิ้งกันแ่งเบิ้งเนแต่แงนะอย่องโมได้ชินย แต,แตงโมสามหน่อยแตงกิ่งสามหน่อยอพกหน่อยอ๋อคนมาคนก็ลกเอาพกอีตู้เข้าอีมือ <laughs> <laughs> เอาไปพกกินพ่อไช้มานี่กะเมื่อได้พี่น้องเอ้ยมาพบเดียวอยู่เทงหน้าคอยพละอันนี้ก็ได้มาหอนหน้าละเดี๋ยวจะเอาหมูไปป้อยในเคาะก่อนเคาะก็เตรียมแล้วละฝนก็ยังตกอยู่ฝนกะเคาะพละเคาะกะ เคาะกะเคาะเก่าของหมูปีแล้วนี่เพราะปีแล้วนี่ค่อยเลี้ยงกะเนื้อแล้วก็ขายนะเลยได้เคาะเก่าเลี้ยงตัวเดียวปีนี้เอามาปล่อยอีกอ้าวไปมารุดมาจากักอ <c oughs> อกไม้เด้ออีกเอาไม่ก,ก้อนตัวนี้ชบล้ออยู่ตัวนี้ ล้ออยู่หมูก็ยังมีท่านป้านมนี่มน้องเลยเพราะว่าเขามีมีห้ามเกินนะเขาก็เลยเอามาสิโอ้ยเพื่อพันหามเต็มวันนี้เขาถอกห้ามใส้มาจระชอบห้ามเยอะน่ะอืดอดอืดอด ไปแม่ไปเคาะนี่ก็อันมุ่งกับไม่ชังสีแ่ออนเดียว <_ P 2> สำนี้นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ้านนี้ค่อยกาจะหา hit you, hit k k ให้ยู่ให้กินก่อนผลก็ยังตกมาอยู่เพราะมันเทงละตอนนี้เฮาก็จะต้มน้ำก่อนเฮาจะเห็ดลาบไก่กินืนันนี้กินข้าวเทง ข้าเอาแตงโมมาพากินก่อนในขณะรอน้ำพดแตงโมแตงกิ่กกงต้องห้ำทั้งนั้นงูอ้านก่อน นอนะาพามแต่งโม่ก่อนคือแขกไปกิบกระดันแต่งโม่กระดัน,นโบโบอบแต่งกิงเด้เจา้าเนาะแต่งยิงนี้ทำชุขขกคัก ไก่ยมูมน้อยเหาอพอกินอยู่ได้แตงโมกรัดั้นวันนี้จะวาดนี่นกิ๊เพิ่งเยอะ ีาวาววเดี๋ยวเราจะเอาเปือนไปเฮาหมูพี่น้องเดี๋ยวเอาเปือนไปเฮาหมูพี่น้องตาตา่้อวหนี่ยาละมันยาน,น ดีเขาโลกมากไม่ไเขาต้องจุม่มน้ำเย็นมันยังโก้งายพี่น้องเลยโกคนั่นมัน นี่เอาลกคนแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็จะจะล่นไฟจี้เฮอขนขาวมันอ้อก่อนมานีกี้แล้วราจะแห้มแบบนี้หนขาวมันจะไม่มีอีกน้องเลยเดี๋ยวไปโคก่อน ตอนนี้มมอย่ระบบนะนาอพี้นตู้โยถฮันไก่เนี่ยอะเก่งทยนระบนี้นะมีแม่เป็นลำไก่นี่กินไก่น้องเอ้ยคนกกจะตกแอ้วพี่น้องเอ้ยมีผู้ชี้ทันหรือบอ หือหือมาเลยไงจะลาบกินมื Guys, ้อน uh ี oh, thrill, ้เฮ็ดลาบไก่พี่น้องฝนก็มืดมากละไม่รู้เอ็ดกินทันหรือบ่พี่น้องเลย ถ้าทางเนี่ยตกน่าจะตงแหงเข้ามาแต่เอาหมูเมื่อกี้ก็ผมต้องทำหงทางเป๊ะมดืด งเรรียยบ้้อแลวตอนนี้ก็พักพักแล้วล่ะพี่น้องเลยเดี๋ยวจะช่วยพักบาน,นี้ช่วยพักแล้วจึงค่อยโล่ผนมาแล้วฝนกระตกล่ะห็ดกินทะเล้วช้ำ เสื้อมะนาวน้อยนึงมี่น้องเลยเป็นหนู่ฟลุกพลังตึงหือตึงหืออยู่เขาก็ไปโคบาน้นะเฮ็ดกินยังไม่ทันแล้วนะฮะมืดมาคนกับตกลละมี่น้องเลย ยิ่ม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 ย,ม,ยมมาล่ะสอนเพื่อนกับตมัมแจงขินห้ามโมเด็มมันนั่นแดกอะไรเนี่มันเป็นน้ำหนักน้ำผลือน้ำผลถือีอกแค่นั่นอีกเดี๋ยวไก่ไปโค่ก่อน จากที่เอาโคซุกแล้วเขาจะได้ไปปรุง้ำลังเนาะพี่น้องโคเา,าปุงไปอีเท่าเนอเอาปุงกินนี่เชือเนน่อตะเกอร์เป็กโนกับม,นมนนะนาวด้วเช้อพักข้าโคมาพลิกน้ำลายไม่ไปเชื่อซือตะฮูมาตามาตามาตาดเบดกดเบ่ดดเบดได้บอกอโ Chúc là vì nó người chú là để choồ nó bạn đi cô cài học xuống đây thì nó để cho cùng bạn đi cô

เห็นมีปีงปีงใส่มันเดี๋ยว,วอืมเดี๋ยวละแฉบล่ะดี๋ยวจดมันก็ปีงปีงใส่ปีงตับปีงอันนั้นมัน,นปีงไตมันปีงตีนมันน,นำในสองปีงชวนที่เหลือนะ ไก่นะเป็นแกงนอนพักเจอ,อเจอเขตปดป่าเจอพึ่แม่ไฮน้ำนอนเลยแกงนอนพักเจอเขตะปา่า <c oughs> ของผเุ่เาวรภูทพนคลำไก่ <c oughs> มีกินไก่นะ ด,ดังไม่ได้พี่น้องเลยอย่าเด็กน้อยตื่นมากินข้าวกินน้ำเดี่ยวพี่น้องมีรับไกล่กรับแกงยอดพักเสือเกตปาดของอีเมเพิน่นกินข้าวเท้งในบานนี้ข้าง่าย

ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਿੱਖ ਲਉ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยกจะปิดคลิปลงเพลงชํานี้กาขอขอบมกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมและให้กำลังใจว่าปันตลอดมาเดี๋ยวคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไหม